ยังลงอีกกระได
โอ้เพิ่นแจกสีผิว
เออเอา
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเออ
เอาปาดคือขาว
ต่างกันหลายเนาะ
โอ
ต่างต่างกันต่างกั้นครับ
ย
แสดงว่าเพิ่นสุขภาพ
เขาตังน้ำได้นี่พ่อ
สิละคนผู้งาม
เออ
อืม
โอ้ยก็งามเลยแม่
คนงาม
เอาก็งามล่ะ
เออ เออ
มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดบุญตัว
ไปเฮ็ดบุญ
มื้อนี้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญกฐิน
สาสาธุ
พอไปถ่าอยู่หันตั้งแต่สองโมงเช้าจนว่าฮอดเที่ยงก็บ่เห็น
คอยวาอยู่
เออ
เอ้าพ่อโจบอกให้ลาไปบายพ่อไปหาลายังเที่ยง
อืม
คันไปหอดเที่ยงเพิ่นก็สิว่าบ่ทำตามคำสั่งอีกเด้พ่อ
เอา
เออ
เออ
ปาดผู้หนึงละถ่าอยู่พุ่นจนว่าฮอดเที่ยงไหมน่ะ
พ่อไปหาลายังก็เที่ยง
เอาเพราะว่าลูกสาวสิมาสามโมงเช้าเนาะ
ผู้ใดบอกพ่อ
เออพอจะตะเดี๋ยวอยู่น้ำกัน
อ้าว
พ่อชิตาตัวเพิ่นตี
เออ อยู่น้ำกัน
พอชิตานเราจะเป็นคนตรงต่อเวลา เราก็เลยให้ไปเกินเวลาไว้
ใช่ ก็มีพ่ออิตะและก็ทีมงาน
อ่า
เอ่อก้าวพยักไปถ่ายอยู่หันทีมงานแอดมินไปถ่ายอยู่หันถ่ายอุ้งยิงตั้งแต่ตีห้า
โอ้ ครับ แต่ก็บอกผิดหวังพอคือเก่า
บ่เป็นบัง
พอคือเก่า
พอข่อยพ่อพ่อเพราะข่อยหนีมาก่อน ถ่ายมาได้
พพยศ
ฮะ
วันนี้มาจะได้รถหามองเขาพอได้
มื้อนี้เฮ็ดบุญแล้วรถติดลมพร้อมเด้พ่อ
ที่ใส่
อยู่หั่นน่ะ
เอ่อเขาสิกลับไปอีกเถอะวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
เดือนไหน
ยี่สิบแปดป่ะยี่สิบแปด
กลับไปใส่พ่อ
กลับไปวัดนั่นแหละ
เอาบ่
ยี่
เอาบ่
วัดใดพ่อ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดธันวาใช่ไหม
อืม
เออเขาสิกลับไปเรียนที่มองหันอีกแม่นบ่เสียนนท์เจ้าได้เป็นผู้จ้างใช่หรอ
ครับ
อยู่ทางพุ่นใช่มือพุ่น
พุ่นพุ่นพุ่นแม่นปะไปวัดหลวงปู่เฮายี่สิบแปดมกราเออยี่แปดนี่ผู้จ้าง
ยี่แปดมกราเอ่อ หลังปีใหม่ ครับ
พ่อ พ่อจ้างบ่
เออสัญญาพ่อนนท์เป็นคนเซ็นสัญญา
จ้าง
พ่อนนท์เป็นคนเซ็นสั
อ่า
อุ๋งอิงเป็นคนรับตังค์
ญญา ให้ปุ๋ยโอเคสาธุ
เหมือน เออที่ยี่แปดมกราสิได้กลับไปอีกหันอีกแค่หนึ่งกลับหวังว่าคงสิบุญบารมีลูกหลานได้กลับมามองนี้อีกแค่หนึ่งนะครับ
อ่า
จ้า
เออขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องทางบ้านหนองเชือก
อ่า
นะครับไกลไปไกลมาผ่านไปผ่านมาที่นี่บ่เศร้าจะเทืออุ้ยเนี่ยยังคือมึนเดี๋ยวเว้ย
ให้ได้อยู่
คอยยุ่มบอกกันว่าหัวคอยลกคอยหลอนมาเลยเลย
พอยศ
นะ
มันเข้าหัวข่อยมันออกบ่ได้แหมมันเสียใจเลย
เออสมน้ำหนามันเนี่ย
สมน้ำหนามึงเนี่ย
เข้าไปหันตายกลับรถละแม่ง
เอออีกประมาณสักสิบห้านาที
อ่า
แล้วเราก็บอกอยู่นี่ก่อนสิมาที่เพิ่นมาเขาจะ
เออจากนาฬิกาไซโกของข่อย
จะได้ก่อนยี่ห้อยังก่อน
นาฬิกานาฬิกาไซโก
อุ้ยพยศ
นะ
เจ้าเจ้าใส่ที่เจ้าถามไปถามผู้หญิงมึง
ใช่ยัง
ใส่มึกเห็นบ่
เป็นนาฬิกาไซโกพี่น้องครับ
เอาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกครับ ผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินได้กันได้เลยครับ
ใช่
เดี๋ยวอ่า
ประมาณสิบห้านาที
ประมาณ 15 นาที
ความตื่นตาตื่นใจความหวนความซื่นความสนุกสนานเกิดขึ้นบนเวทีแน่นอน
ครับ บนเวทีแห่งนี้ครับพ่อที่นำเสนอในรูปแบบลำเลืองต่อกล่อนกันก่อนครับจากนั้นรอพี่น้องมาหอดเปิดปุ๊บ
ใช่ แมน พี่น้องมาตกโมโหปับแสงสีเสียงทุกอย่าง
เรียนเชิญ เแมน
มาเบิ่งครับว่าปีนี้ปรับปรุงใหม่ ทั้งเวทีไฟชุด
เออ
แสงสีเสียงใหม่หมด
ระบบเสียงปีนี้เป็นยังไง
ปีนี้นะครับวัสดุข้อเครื่องเสียงเด้อนะครับเป็นสองวงที่ทำเครื่องเสียงจุดนี้
ครับผม รวมอยู่ในชุดเดียวกัน
เออ เออแบบเดียวกันก็คือใช้เบสของช้างออดิโอ
ยิ่งใหญ่ โอ้โห
เออเป็นแบรนด์ของจังหวัดชัยภูมิ
หนักแน่นและนุ่มนวล
ใช่หนักแน่นและนุ่มนวลเสียงกลางแหลมใส่ของอเมเจอร์อันนี้ของโคราช
โอ้โห ใสปริง
นั่นใส่ปิงว่าน้ำซ้ำอันนี้หน่อยหอยอยู่ทั้งขางในขางละสิบสองสิบสองยี่สิบสี่ดอก
เออ โอ้โห
มีผู้ใดเวียนหอยจังสี่ว่าเอามีเสียนนเป็นบ้าผู้เดียว
เสียนนท์เป็นบ้าผู้เดียว
แอนก็เสียนเอาไปใส่อะไรไป
อีกแล้ว
เรามีคนเสียงของเราเลยพอ
ฮะ
อ่า
อันเลยอันอันอยุกลางๆน่ะ
เออ
อันหอยตอกตอดนั่น
เป็นไง
ตอน
เลยออกมาใส่เพื่อให้มันดังเสียงเลย
นั่นแหละ
อ่า
เออ
ใช้คราวนี้ power ใช้ของช้างโอริโอช้างสามเฟส
เออ โอ้โห
ช้างซิสเต็ม
power เนี่ย
power
สุดยอด
ใส่ขางแล้วบ่หลายพี่น้องครับเพราะเครื่องเสียงเขาลองใส่มันประหยัดสุดๆ
อืม
ครับ
นะครับใช้ power ข้างละสามแผ่น
ครับ
เอาบ่ได้ใส่หลายตัว
คุ้มดอกเบ็ดยี่สิบสี่ดอก
อ่า
อ่า
นี่
เพราะฉะนั้นวันนี้ความตื่น
แท่นหนึ่งแท่นหนึ่งคุ้มได้แปดดอก
แท่งหนึ่ง
แมน
โอ้โห
แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ดอกใส่สามแผ่น
เพราะฉะนั้น
เสียงกลางเสียงกลางกับคุ้มแค่สองตัว
ครับผม
นั่นอันนี้ยี่ห้อยังกับยี่ห้อทาร์ป
ครับ
แม่นปะ
ครับ
เอามาถึงกันดิ
เออ
ครับ
เออน้องคุ้มเสียงโดยพี่มอสนะครับ สุดหล่อแต่เรามีเมียแล้วล่ะได้ลูกแล้ว
เออสุดยอดเลย เอาได้เมียเราบ่เนี่ย
โอ้จังไหนไปวางจังสั่นพอ
แม่นปะ
บ่แม่น
บ่ท่านใดดอกบ่ท่านใดบ่ท่านใดบ่ท่านใด
อาจารย์มอดแล้วโสด
เออ
โสดติ
โสดอยู่
เอามือลิศมือนี้อลิศบ่มาติ
เอ้ยน้องสาวเรากับ
น้อง
มาน้องสาวเรามานำตัว
น้องสาวกับหลาน
น้องสาวกับหลาน
นั่นเป็นการผสมผสานเสียงเพราะนั้นฝากพี่น้องทั้งสตึกทั้งบุรีรัมย์ซึ่งทางนี้ก็ขอเครื่องเสียงเหมือนกัน
เออ
สวัสดีบ้านฮักน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีครับบ้านฮักน้องอุ๋งอิงมาหลายเลยเนาะ
ใส่ละ ใส่ละ เออโอ
แมนเบิร์ดน้ำมูลนี่บ้านฮักน้องอุ๋งอิง
้ พ่อพ่อแม่แม่มา
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคน
ๆเลย
หลายผู้หลายคนพี่น้องมาถาม
โอ้ยพ่ออาชิตะ
ไม่ยัง
เพิ่นใจเสือเขียวเขียวๆว่าซั่นจังเป็นเฒ่าคักสีม่วงตัวนั้นพ่อใหญ่
สี
เสียเขียวๆพุ่นว่ะ
เสือเขียวเขียวๆเขาอ่ะ
เฮ้ย
ส้นทางนี้เป็นส้นเครื่องเสียงของเครื่องเสียงเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับเขาบริวารเขาดิเด้แต่พี่น้องลองฟังลองเบิง
ใช่ เราจะไม่พุทธ
ใช่แล้วก็ติติงติชมเข้ามา
อ่า
มาแย่แต่ส่วงกันดีดีเลยเลยนี่
พูดเลย ท่านบอกมาอย่าง
ห้าพอแตกสาวเดี๋ยวผู้ใดสิรับผิดชอบเอา
ดีตัวพ่อเปิดเผยไปเลยไม่ต้องปิดบัง
เออ
ไอ้ยังไงยังพอจะค้นแน่แต่พอหลอดก็ไปแล้วเนาะ
เออ
กับพอนี้ล่ะ
ไปยี่หลอดดีนะมันนี่เรามาแต่งผู้เป็นผู้ยิ่งขึ้น
อ่ะ
เรามาแต่งเป็นผู้ยิ่งขึ้น
แต่ยังว่าแปลกๆอยู่ยังว่า
อืม แต่เก้านี่เอาละโชคกี่โผล่ออกมาแล้ว
แม่นบอก
เอ้
ใครคิด
ตอนนี้เหลือเวลาเราจะคุยรออยู่ที่ในเวลาอีก 12 นาที
สิบสองนาที
เออ
ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเขามาเลยครับ
นับถอยหลังเพราะนั้นพี่น้องเขาที่กำลังอยู่บ้านอยู่ซองกำลังอาบน้ำอยู่
อ่า
เหลียวเบิ่งนาฬิกาพร้อมเด้อ
เออใกล้แล้วเด้
เหลียวเบิ่ง เออ12 นาทีต้องเฝ้าจากบ้านมาฮอดนี่
แมน
อืม
มาเด้อจ้า
บัตร
มาเบิ่งหมอลำ
มาเด้อจ้า
คุย
มาเบิ่งหมอลำเออ
เออเอา
นะ
ไม่ลองก่อน
ครับจะให้ลองทอดดิเอาจากก่อนเป็นยังล่ะ
เอาอุ้งอีกรับไม่ดอกนั่นแหละ
เอาวงอีโซมาล่ำได้เรื่องเป็นบอลลูกหล่ะ
เออ
อ่าตอนนี้หล่ะเป็นพระธิดาเด้
อ่าพัดดา
เออเอาหนังลงอีก
นี่
โอ้
โอ้ย
พ่อ
สมมติเป็นพระธิดาเอานั่งที่มานั่งลงเออพ่อจะเป็นเออ
เออ
พ่อแล้วบ่เป็น
อ่า
โอ้ยเอาเหรียญน้ำแดงกับว่า
ค่ะ
เออ
จะให้ตาสั่งของว่านี่ไปประหารชีวิตเนี่ย
โอ้ย
นั่ง
ไม่อยากไปตายเองซะบ่
ตายที่ล่ะ
เอาฝ้าวเข้ามาพี่น้องฝ้าวเข้ามานะครับ
ใกล้แล้วครับใกล้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทำการแสดงกันแล้วครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ศิลปินใส่ชุดเพชรขึ้นมายืนรอแล้วป้า
ศิลปินขึ้นรอแล้ว
ลูกสาวไป
เบิ่งคนยืนงามไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวหลางามสุดท้ายล่ะสุดท้ายหมู่หลางามกว่าหมู่
โอ้ยยามใดก็งามหมดล่ะลูกหลาน
เพราะว่าแต่งหน้าก่อนเยอะก่อนจ้ะ
อ่า
บอเนอร์พี่ปันปันว่ามีเหยื่อก่อนเด้อ
คนก็เล่นสิหัวพี่ปันปันมาล่อ
เออ
บอเด้อครับ
มาแม่งก่อน
เขาเป็นสั่งครับ
ห่วย
เอาคือมาขับสิ
เปียงกรงาควรบ่อยู่ครับ
โอ้เป็นก่อนงามก่อนบ่หญิงครับ
เอาฟังขอมาพี่น้องนะบอกรอบๆกันไปนะครับ
อ่า ครับ ตอนนี้เรายังรอสายทานน้ำใจจากแฟนๆครับกับชีวาเอาคือวงรุนแท้ครับเบาทาพี่ทาน้องดูคอนเสิร์ตให้สนุกต้องดูจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายครับ
อ่า ครับโดยเฉพาะช่วงหัวนี้อุ๋งอิงตอนนี้ออกมายืนรอท่านแล้ว
ออกมายืนรอท่านแล้ว
แมนมาเล่นกับปีกับน้องครับศิลปินเนี่ยหาหน่อยนักระนาได้คนสิมาจังสี่
แม่ ไม่มี
บทมี
เออไม่มี
นะครับ เออเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดอยากสัมผัสมือของอุ๋งอิงก็มานะครับ
เออ
มาได้
อยากสัมผัสอยากใกล้ชิดครับ
เออ หรือใครอยากจะขอลายเซ็น
เอออย่าที่ถือว่าเป็นศิลปินเหมือนศิลปินคนอื่นๆอูอิงจะอยู่กับแฟนๆตลอดไป
ฮะ
ครับอูอิงจะไม่หยิ่งนะ
ฮะ
อันนี้บอกเลย
ถ้าพอแตกสาวเนี่ยมันเป็นอย่างเสนอเลย
ถ้านักเรือ FC เพิ่นกว่าที่หลังก็อาจจะ take care กับตั้งที่อยู่เออ
ฮะอย่างไร
อาจจะว่า โอ๊ยเกิดกับบ่ม่วงอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมคือเรา
เออ
take care กับทุกๆคนครับกับ FC ทุกๆคนกับพ่อแม่แม่ใกล้ชิดกับ
ใช่
FC ตลอด
แมนอะก็เชียร์พี่น้องเรามาจับมือเบิ่งพี่น้องมาเออ
อ่า อ่า ใส่ผู้ใดสินะ
เออ มาใครจะเป็นคนโชคดีมาจับมืออุ๋งอิง ผู้ใดสิเป็นคนถึงรางวัลที่หนึ่งหมดที่เหนียว
เออ ห่วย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 
นะ
กระเจ้าตัวเขาว่าสัน
คอยเนี่ยจับจนลุยแล้วคอยเนี่ย
จับจะลุย
อ่ะมาพี่น้องมาอุ๋งอิงมาเบิ่งพี่น้องทั้งอืมทายย่อยคนสิบ่เสียไว้อีหลามาเด้
เออ ศิลปินท่านนี้ครับเป็นศิลปินที่ได้ใจแฟนๆได้ใจ
ใช่
FC
แม่น
ครับผมทักทายกับพี่น้อง
จะมาก่อนเวลาทุก
มาหอดปุ๊บขึ้นเวทีเลย
ขึ้นห้านปั๊บเลย
อ่ามาหาพี่หาน้องหาพ่อพ่อแม่แม่หา
เออ
FC
จ้า
ครับ เพราะฉะนั้นครับฝากไปน้ำเด้อทุกงานเพลงที่ออกมา
เออ ล่าสุดคือเพลงอะไรนะ
ครับ ล่าสุดตอนนี้
สาวสำหน่อยค่อยหัก
อ่า
ตอนนี้จักล้านแล้วตอนนี้
สองแล้ว
สองล้านไป
สองกว่าเออสองล้านกว่า
สองล้านกว่าแล้วว่าท่านสอว่า
อ่า
สองล้านกว่าแล้วฝากไว้กับพี่กับน้องและก็ชุดเก่าก็อย่าลืมนะครับพี่น้องยัง
ชุดเก่าก็ยังเหมือนเดิม
ยังขอไปฟังในงานเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ
หอบฝันค่ะ
หอบฝันมาหลังห่าน
แมน
และก็สาวซ้ำเอียงก่อน
หอบฝันมาลังหานเลือกเขาสาอาย
อะเลือกเขาสะอาย
เออหลงเพลงเจ้าของบ้านนี่
บาท น้ำตาอีหลาน้อย
น้ำตาอีหลาหน่อยผู้บ่าวคนแรก
เออ ผู้บ่าวคนแรก
อืม โอ้หลายเพลงเลยตัวนี้ไหม
เอิญหักนั่งเอกน้อย
เอิ้นฮัก
เออ แต่ละเพลงนี่
นางฟ้า
นางฟ้า
อ่า
หนึ่งเขา
หนึ่งเขาให้พ่อแน่
หนึ่งเขาให้พ่อแน่โอ้หลายเพลงเลยตัวนี้ไหม
หลายหลายหลาย
เออพี่น้องแต่มือนี้
จักหน่อย
สิเพลง
แต่มือนี้ทั้งพระเดชพระคุณท่านพระครู่
ครับ ครับ
เปิดเบิดมือ.